ณัชชาแอนด์เดอะแก๊งวันนี้ชี้ชัดๆพ่อกับแม่ใครแน่กว่ากัน
หุงข้าวต้องใช้น้ำแค่ไหน
ใช้น้ำเยอะๆ
นั้นเติมให้เต็มเลยนะ
เมนูน้ำมันจะทำอะไรดี
ก็คือปลาไงมันก็ปลามันก็มาจากน้ำไง
ไม่ใช่มันก็ต้องมีน้ำอยู่ในอาหารน่ะ
สรุปว่าปลาคือเมนูน้ำหรือเมนูแห้ง
ผักทอดเออ
แต่นี้มันต้องมีต้มๆด้วยนะ ก็ไข่ต้มไง
ไข่ต้มไงเออ
อุ้ยแล้วไข่ต้มเป็นเมนูต้มจริงไหมเนี่ย
เราก็กินข้าวกับแกงจืดไข่น้ำ
อันนี้ไข่ใช่ไหม
ใช่ทำไมอ่ะ มันดูเป็นไข่ไหม
ไม่ดูเป็นไข่
บทสรุปสุดท้ายทีมพ่อหรือทีมแม่ที่จะพาลูกๆรอด ขอต้อนรับเข้าสู่รายการณัชชาแอนด์เดอะแก๊งกับภารกิจ Survival โหดยกกำลังสองหลังจากที่ทั้งสองทีมฝ่าฟันแย่งชิงจนได้วัตถุดิบต่างๆมาแล้ววันนี้เราจะมาดูว่าแต่ละทีมจะนำสิ่งที่ได้มาทำเมนูอะไรกันบ้างเพราะกติกาก็บอกไว้ชัดอยู่แล้วว่า หนึ่ง ต้องมีข้าว สอง เมนูแห้งและ สาม เมนูน้ำถ้าครบทั้งสามอย่างก็จะถือว่าผ่านครับ
ผักนี้เราจะเอาไว้ทำอะไรดี
เรามาทำผักทอดผักทอดกันไหม
ผักทอด
แหมถือว่ามีน้ำมันพืชหรือไงครับจะกินผักทอดซะงั้น
แต่นี้มันต้องมีต้มๆด้วยนะ
เออ
ก็ไข่ต้มไง
ไข่ต้มไง
ไข่ต้มไงเออ
ไข่ต้มมันจะเป็นเมนูต้มไปได้ยังไงกัน
นี่นะครับปลามาจากไหน
มาจากน้ำ
น้ำ
เออมันก็เป็นอาหารน้ำเอ
เออ
อ เออ ปลามาจากไหน
มาจากน้ำ
นั้นก็ต้องเป็นอาหารน้ำได้นะจ๊ะ
เย้
แจ๋วคิดได้นะแหมบรรเจิดกันจริงๆ
ไม่ว่ายังไงก็ตามเราก็ทำได้เดี๋ยวเมนูน้ำเราจะทำอะไรเนี่ย
เขาจบเวลาแล้ว
เมนูน้ำเราจะทำอะไรเมนูน้ำเราจะทำอะไรดี
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ก็คือปลาไงมันก็ปลามันก็มาจากน้ำไง
ไม่ใช่มันก็ต้องมีน้ำอยู่ในอาหารน่ะ
ใจเย็นครับคุณพ่อค่อยพูดค่อยจากันนะ
ต้มปลาทู
อะไรนะ
ต้มปลาทู
ต้มปลาทู
อืม
ต้มยังไงต้มปลาทูอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
เอิมพี่พุธครับเมนูน้ำมันคือเมนูอาหารที่มีน้ำเป็นส่วนประกอบอย่างเช่นต้มจืดหรือแกงน่ะเข้าใจไหมครับ
ไข่เจียวต้มไข่เจียว
แป๊บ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 
เออแกงไข่น้ำไงไข่น้ำไข่น้ำ
เออไข่น้ำไข่น้ำไข่น้ำ
ชอบไหมไข่น้ำ
เออเออเออเคยกินแล้วเคยกินแล้ว
เออโอเค
เฮ้ยเอามาม่าไหม
เดี๋ยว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 
มีเวลาให้หกสิบนาทีในการทำอาหารนะคะ
เฮ้ยไปเอามาม่ามาเลย
ปะโถเอะอะก็จะกินแต่มาม่าทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ทำกับข้าวอ่ะพ่ออยากทำอะไรอยากกินอะไรก็สั่งให้พวกเราทำเลย
ก็เพราะไม่รู้ว่าจะทำอะไรอ่ะเขาก็ทำข้าวไม่เป็น
พร้อมนะ พร้อม
สาม สองหนึ่งไป
เวลาเริ่มเดินแล้วครับรอดไม่รอดเดี๋ยวดูตอนก่อไฟครับ
ตอนนี้ สี่สิบสอง แล้วไม่ได้ทำเองเลยแม้กระทั่งหม้อหุงข้าวที่บ้านยังไม่ได้หุงเองเลย
เขาก่อไฟเองได้ไหม เผาก่อไฟเองได้ไหมเผา ได้ นั้นนั้นเดี๋ยวนี้ไปไปล้างข้าวกับพุทธไปล้างข้าวกับพุทธ
หาเป็นการวางแผนที่ผิดมหันต์เลยครับพี่พุทธจะให้น้องเผาก่อไฟแล้วให้ป๊าป๊าไปล้างข้าวเนี่ยนะ
พุทธล้างข้าวอ่ะไปล้างคนเดียวก็ได้โอ้โหพี่จะให้ก่อไฟ เดี๋ยวป้าก่อเองไปเอาไฟแช็กมา เอาไฟแช็กมา
ไฟแช็กอะไรกันครับคุณพ่อก็ในเมื่อคนดวงดีเป่ายิงฉุบแพ้ได้ไม้ขีดมาไม่ใช่หรอครับ
มีไฟแช็กและไม้ขีด
เราจะไฟแช็กไฟแช็กเป่ายิงฉุบตัวแทน
ได้เลือก
เฮ้ยพุทธดวงดีพุทธดวงดี
ย่างยิง
ยาวปากกระเป๋า
ยิงจุก ยิงจุก ไฟแช็กไฟแช็กถึงแม้ว่าจะได้มาน้อยแต่ก็ทำได้ครับเพราะว่าเรามี
มีผม
สมอง
ณัชชาจะมีหน้าที่สับไก่สับหมูแล้วพร้อมก็จะช่วยณัชชาจะจัดไฟนะคะ
พร้อมเร็วใบไม้แห้งมาเร็ว
อะไร
จับผักที่มันร้อน
เออสงสัยจะเป็นการก่อไฟทำอาหารครั้งแรกในชีวิตนะครับเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวผมไปขอเทียนก่อนนะ พี่ครับขอเทียนได้ไหมครับ อือหือ
พร้อมเอามาแล้ว
เอาไปหนึ่งอัน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
แหมฉลาดมากครับพร้อมๆเหลือบไปเห็นเทียนบนโต๊ะเข้าพอดี
ไปดูเจเจมีอะไรให้เจเจให้ช่วยทำบ้างไปเร็วๆเข้า
เรามีพัดไฟเองนะ
เดี๋ยวไปพัดเองมาที่จัดการ
ไหวแน่นะครับคุณแม่
เจมีอะไรให้ช่วยไหม มีอะไรให้ช่วยไหม
เขาไม่ทำไฟได้แล้วเหรอ
ก็เกือบได้แล้วเนี่ยพัดอยู่
เอาออกแรงพัดเข้าครับคุณแม่
ถ้างั้นพร้อม เด็ดผัก
เด็ดผัก
เพราะเราจะใช้ผักนะคราวนี้พร้อมเด็ดใส่ถ้วยนี้ใช่ไหมแล้วพร้อมเอาผักไปล้างนะพร้อมต้องเอาเด็ดออกก่อนแล้วพร้อมเอาไปล้าง เด็ดเอาแค่เอาแค่ใบเขาพร้อมเวลาเด็ดอะพร้อมเด็ดแบบนี้ต้องเด็ดแบบนี้ใช่ไหมพร้อมก็ เอาตรงนี้ออกตรงนี้
ทีมสีม่วงแบ่งหน้าที่กันได้ดีมากๆครับ ระหว่างที่พ่อบ๊อบกำลังก่อไฟอยู่นั้นพี่พุธก็เอาข้าวไปล้าง
พี่พุทธเคยทำไหมคะ
ก็เคยนะที่เราไปทำข้าวหลามพุทธเคยซาวข้าว
เอาไปเก็บใบไม้แห้งมา เอามาเยอะๆเลย
ไอ้นี้พุทธล้างข้าวเยอะ
โอเคดีมาก
เอาไปล้างพุทธเอาไปซาวผ่านไปสักพักก็ได้แล้วเอาไปลงหม้ออันนี้ไฟเสร็จยังพุทธจะหุงข้าว
ยังยัง
ว่าแต่พุทธพุทธหุงข้าวเป็นด้วยเหรอครับเนี่ย
แต่นี่ หุงข้าวต้องใช้น้ำแค่ไหน
หุงข้าวต้องใช้น้ำเยอะ
ๆเยอะเยอะจริงนะ นั้นเติมให้เต็มเลยนะ
เฮ้ยอย่าเชียวนะครับพี่พุธใส่น้ำเต็มหม้อวันนี้ได้กินข้าวต้มแน่
ๆไม่ไม่ใช่เติมเต็มดิ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าป้าไปไปดูให้ เดี๋ยวขอจุดไฟก่อนนะ
โอ้โหยแค่ก่อไฟก็น่าจะหมดไปหกสิบนาทีแล้วมั้งเนี่ย
เผาเผาเอาไม้ก้านเล็กๆแบบเนี้ย ต้องทำให้มันติดไฟก่อน ไฟมันหายไปไหนแล้วเนี่ยไฟ
ไหวไหมครับคุณพ่อ
มาไอโน
เผาป๊าป๊าว่าเราอยากได้หญ้าอีกอะไอ้เศษใบไม้อะ
แหมหัวหน้าทีมสองแว่นนี่เป็นผู้ตามที่ดีมากเลยนะครับเนี่ย บอกแล้วไงครับว่ามือนี้โหดสุดๆก่อไฟไม่ได้ก็หุงข้าวไม่ได้ทำอาหารไม่ได้ตายสิครับ
ตอกไข่เข้าไป อุ้ยมันมีเปลือกอ่ะ
ใจเย็นครับพี่พุฒไม่ต้องรีบตอกไข่ก็ได้เพราะป้าป๊ายังก่อไฟไม่ได้เลย
นี่ นี่ไงโห โหไม่ธรรมดา นี่ เดี๋ยวทานมาอีกไปทาทานมาอีก
ในที่สุดพ่อบ๊อบก็ก่อไฟติดจนได้ไปดูทีมสีม่วงบ้างครับป่านนี้คุณแม่ยืนพัดไฟจนลมจับไปแล้วมั้งเนี่ย
มีควันมาแล้ว
นี่นี่คือครั้งแรกนะคะที่จุดไฟได้เพราะว่าไม่เคยจุดมาก่อนเหมือนกัน
กว่าไฟจะติดเวลาก็เดินไปเกือบครึ่งทางแล้วข้าวจะสุกทันเวลาไหมล่ะครับเนี่ย
ไปได้แล้ว
คือถ้าไม่เรื่องมากแค่แบบกินให้หายหิวอ่ะน่าจะได้นะได้อยู่
เวลาแค่หกสิบนาทีถ้าแต่ละทีมรู้จักวางแผนจัดการดีๆแล้วก็เสร็จทันเวลาแน่นอนครับ
มาแล้วนะคะเมนูเราเราจะทำเป็นข้าวต้มก็จะง่ายหน่อยข้าวต้มหมู หมูสับแล้วก็ไก่นะคะเพราะว่าไหนๆเรามีแล้ววัตถุดิบก็เอามาทำข้าวต้มอีกอย่างการหุงข้าวแบบซาวน้ำอ่ะยากกว่าทำข้าวต้มง่ายจบแล้วก็เพราะเรามีเกลือก็เป็นแบบเหมือนแบบอาหารคลีนเนาะข้าวต้มใส่เกลือนี่คุณคุณไม่ต้องมาอันนี้ของฉันนะคะ
เหมือนอาหารคลีนข้าวต้มใส่เกลือ
เออ
โอ้ยไม่มีน้ำปลาเอาวะเอาวะน้ำปลา
เมนูที่จะทำก็มีผลกับเวลาเหมือนกันนะครับแต่เอจะทำอะไรกินกันบ้างล่ะครับ
ตอนนี้เนี่ยนะคะเราก็กำลังหุงข้าวอยู่ด้านนู้นแล้วก็คุณแม่ก็กำลังสับหมูอยู่นะคะคราวนี้เราจะใช้นมคิดดีนมข้นสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการหมักหมูนะคะนี่จะทำให้หมูเรานุ่มขึ้นแล้วก็ทำให้อร่อยขึ้นเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะทำเป็นข้าวต้มหมูค่ะ
หมูสับหมูสับ
ข้าวต้มหมูสับนะคะ อันนี้เกลือนะคะ เกลือเนี่ยเราจะบอกได้เพราะว่าเกลือมันจะถ้าเอ่อเท่ากันเนี่ยเกลือมันจะน้ำหนักมากกว่าน้ำตาลแล้วก็จะ มี เม็ดที่เล็กกว่าด้วยค่ะ
ถ้าเราได้มีดใหญ่กว่านี้เราก็จะสับง่ายนะ
บอกแล้วไงครับว่ามันคือภารกิจโหดยกกำลังสองเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรง่ายหรอกครับคุณแม่
พร้อมคนนิดนึงนะลูกไปดูหน่อยไปแล้วคนระวังร้อน
ไอ้นี่ดูเข้า
โอ้น้ำเยอะไปพุทธ
เหรอ
ใช่
เดี๋ยวเราไปเจียวไข่ เพราะเจียวไข่เป็นครับ เพราะว่าพุทธได้เรียนมาจากพี่ฝนที่สอนพุทธตั้งแต่ภารกิจไข่เจียว โคตรอร่อยครับ
กินนมคิดดีกินได้เวลาเพิ่มห้านาทีค่ะ
ตัวช่วยสำหรับฐานนี้ก็คือ นมคิดดีครับ ทีมไหนดื่มนมคิดดี จะได้เวลาเพิ่มกล่องละ ห้า นาทีไปเลย
เรานะครับจะกินนมคิดดี
อ่าตอนนี้
นมโคแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ผสมนมผงรอถ่วงเวลาให้ข้าวสุกก่อนนะครับ
ร้อนแล้วเนี่ย แล้วได้เราได้คิดดีเราจะได้อะไรนะ
ได้เวลาเพิ่ม ห้า นาทีไงครับพ่อบ๊อบ
เดี๋ยวเรากินมันเผาดีกว่าเออ
เอ อ
มันเผานี่จะเอาไว้กินแทนข้าวหรือไงครับ
นี่พุทเจียวไข่แล้วใส่น้ำปลาด้วย
ซึ่งไข่เดี๋ยวเราจะทำเป็นไข่น้ำส่วนหนึ่งแล้วทำเป็นไข่เจียวส่วนหนึ่งโอเคไหมเดี๋ยวเราจะเจียวไข่ตอนที่ข้าวสุก
ใช่ นี่ไงเจียวอยู่เนี่ย
พอเราเจียวไข่ปุ๊บนะเราก็ทำต้มน้ำเออ
เออแต่หม้อเราหมดแล้วนะแดดดีหม้อเราหมดแล้วนะแดดดี
หม้อหมดที่ไหนล่ะครับพี่พุธน้องเผาเอาหม้อใส่หัวเล่นอยู่นั่นไงครับ
เรามีเทียนอยู่ใช่ไหมเรามีเทียนอยู่ใช่ไหม
เออใช่ใช่
เอาเราจุดสองกองเลยดีกว่า
โถโถโถคุณพ่อจุดแค่กองเดียวอย่างทุลักทุเลแล้วคิดจะก่อไฟสองกองซะงั้น
นี่นะทุกคน คนไปเรื่อยๆให้มันไม่ติดก้นหม้อนะทุกคน เราไม่รู้ว่ามันสุกหรือยังแต่ว่าที่ดูเนี่ยผมว่ามันยังไม่สุกนะ
ทำไมถึงคิดว่ามันยังไม่สุกอ่ะ
เพราะว่าข้าวปกติมันมัน แป๊บหนึ่งนะ หรือว่าสุก เพราะว่าน่าจะสุกแล้วนะ
ไม่ใช่หม้อหุงข้าวอ่ะ
แข็งอยู่ ไม่สุก ทำไม มันเขามันไหม้แบบนี้อ่ะจะได้กินไหมเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวพร้อมๆแวะไปยุ่งอะไรกับมันเขาล่ะครับ
แต่ดี
ฮะ
มันไหม้ขนาดนี้จะกินยังไง
สบายมาก
หืม
อะไรไม่
ของที่ใช้ได้แล้วเอามาวางไว้ในนี้นะ
มันอะ ดำปิ๊บปีเลย
ดำปิ๊บปีเลย มันเขาไหมแล้วข้าวเราน่ะสุกหรือยังครับพร้อมๆ
พร้อมเดี๋ยวจะขอลอง
มันเดือดแล้ว
ลองหมูนี่แป๊บนึงนะ
หุยทำหน้าแบบนี้แปลว่าอะไรครับพี่ณัชชา
เป็นไงบ้างครับ รสชาติหมู
รสชาติหมูพอดีแต่ว่ายังไม่สุก
เอาชิมหมูดิบเข้าไปซะงั้น
มันมีไม่ดูเรามันเดือดมากๆแล้ว
ไม่เป็นไรเดือดไม่เป็นไรครับลูก
มันไม่เป็นไรยังไงอะ
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจ๊เจ๊เขาจะไปชิมอย่าอย่าไอ้นี่ลูก
อันนี้มันเหนียวมากเลย
ฮะ
เขาเรียกว่าตกลงเราทำอะไรอะ
ข้าวต้มข้าวต้มหมูสับกับไก่
ข้าวต้มหมูสับ
แล้วกันก็ทำเองทั้งนั้นทั้งคนข้าวทั้งเด็ดผักแต่สรุปว่าหัวหน้าทีมสีม่วงยังไม่รู้เลยครับว่าทีมตัวเองจะทำเมนูอะไรกันแน่
ใส่เกลือหน่อยไหม
สุกแล้วเหรอเจ๊เจ๊ หมูรสชาติเป็นไงคะ อร่อยมาก จริงเหรอเกลือน้อยไปไหม
เดี๋ยวครับพี่ณัชชา เมื่อกี้เพิ่งจะบอกว่าหมูมันไม่สุกนี่ครับ
รสชาติหมูพอดีแต่ว่ายังไม่สุกยังไม่สุกยังไม่สุก
มันนุ่มแล้วมันนุ่มแล้ว
โอ้ยร้อนร้อน
มันเริ่มนุ่มแล้วเดี๋ยวนี้
เริ่มนุ่มแล้วเหรอ
ใช่
อันนี้พันอันนี้ให้มันแรงขึ้น
เฮ้ยอันนี้เราต้องเอาเอาเอาไม้เขี่ยถ่านเข้าไปเอาไปเอาถ่านมาเพิ่มไป
โอ้ยตาย ทีมสองแว่นยังวุ่นวายอยู่กับการก่อไฟไม่เลิก จะกินข้าวเปล่ากันหรือไงครับ
ดูข้าวครับ
นี่ กินได้ยัง
น่าจะรออีกสักแป๊บนึง คนก็คนไปนะครับ
ลูกก็ขนข้าวไป ส่วนพ่อก็ยังพัดไม่เลิก โอ้ยฝุ่นลงข้าวหมดแล้วครับ
ครึ่งชั่วโมงอะจะหมดเวลาแล้วยังเห็นก่อไฟอยู่เลย โอ้นี่ยังไม่ได้เลย นี่เรายังไม่ได้ข้าวเลยนะ
ถูกต้องเลยครับพี่พุธเวลาจะหมดอยู่แล้ว ข้าวยังไม่สุกเลย แล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะสุกไหมเนี่ย
ดูดู
โอ้ย
แล้ว เราต้องเอาถ่านมาใส่นี่
นี่จะเผาป่าเหรอคะ
เอิมให้ทำอาหารนะครับ ไม่ได้ให้ก่อไฟเผาป่า
ใบไม้ใส่ดิ ใส่ไปเลย
ได้ยัง
พุทธเตรียมไข่ย่างเตรียมไข่ย่าง
เออเออ
ข้าวใกล้ได้แล้ว
ข้าวใกล้ได้แล้ว จริงหรือเปล่าครับคุณพ่อ
เขาเหลืออีกสามสิบสามนาทีเราเหลืออีกสามสิบแปดนาที แป๊บ
ทำไม
คุณอยากกินนมไปกล่องหนึ่งแสดงว่าเราต้องเติมเพิ่มอีกห้านาที
อ๋อนี่คิดดีห้านาทีเลยเหรอ พร้อมไปกินอีกกล่องหนึ่งไปด้วย
คุณกินแล้วคุณกินแล้วกล่องหนึ่ง
ถูกต้องที่สุดครับ พี่พุธกินนมไปหนึ่งกล่อง บวกเวลาเพิ่มไปอีกห้านาที
ไหนอะนมอะไรอยู่
สงสัยว่าทีมสองแว่นจะต้องกินนมยกลังแน่ๆ กว่าอาหารจะเสร็จเนี่ย
กินหมดแล้วเพิ่มพลังเพิ่ม เพิ่มเวลาเพิ่มเวลา
ใจเย็นครับน้องเผา เวลาน่ะเพิ่มให้แล้ว ตอนนี้บวกเพิ่มให้แล้วสิบนาที
พร้อม สรุปเมนูแห้งอ่ะ มันมันมีคิดว่าเราอาจจะต้องเปลี่ยน
ใช่
เพราะว่าเราไม่มีกระทะแล้วก็พอไม่มีน้ำมันเนี่ยลูก มันจะยากที่จะทำเมนูที่ทำได้เร็วสุดตอนนี้ที่เรามีก็น่าจะเป็น
ไข่ต้ม
เออ ไอเดียดี
ไข่ต้มไข่ต้ม
พร้อมเดี๋ยวพร้อมเอาไปล้างนะเอาเอาข้าวออก
เอาเอาอันนี้ไปล้างใช่ไหม
ไปล้างล้างน้ำทีหนึ่งลูกแล้วเดี๋ยวใส่น้ำน้ำนั่นมาเลย
แหม โชคดีของทีมสีม่วงนะครับเนี่ยที่ได้คุณแม่มาเป็นที่ปรึกษาเพราะคอยช่วยแก้ปัญหาได้ดีมากๆ
เปลี่ยนเมนู
ใช่
อาหารแห้งอ่ะเพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่าเราไม่มีน้ำมัน แล้วเราไม่มีกระทะจริงๆหม้อก็ทอดได้แต่ว่า เราแค่ไม่มีน้ำมัน
ตอนนี้นะคะเราก็จะไม่ทำปลาทูย่างแล้วเพราะว่าปลาทูย่างเนี่ยอย่างแรกเนี่ยนะคะเราทำไม่ทันแล้วอย่างที่สองเนี่ยเราจะทำแค่เตาเดียวไม่เหมือนเขาเพราะว่าเขาเนี่ยมันแบบทุลักทุเลมากเราเห็นเขาแล้วเราไม่ทำดีกว่านะคะ
ว้าวเยี่ยมมากเลยครับพี่ณัชชารู้จักวางแผนและแก้ปัญหาได้ดีมากๆ
ข้าวได้ทำหรือยัง
กำลังจ้า
เฮ้ยทำแล้ว
ในที่สุดทีมสองแว่นก็ได้ข้าวมาแล้วครับแต่สุกไหมเดี๋ยวรอน้องพาวพิสูจน์ให้ครับ ยกนิ้วให้แบบนี้ก็แปลว่าข้าวสุกใช้ได้หรือบางทีอาจเป็นเพราะหิวหรือเปล่าครับน้องเผา เฮ้ยเกือบไปแล้วหม้อข้าวเพิ่งยกลงจากเตามันร้อนจริงๆครับแต่น้องเผาใจสู้มากๆไม่ร้องสักแอะเลย
เอาจับจับ ไม่ใช่
เอาไม่ทันแล้วครับน้องเผามัวแกะผ้าป๊าป๊ายกหม้อไปโน่นแล้ว
นี่ไง มองมาแล้วเอาไปทำอะไร
ร้อน
<laughs>
มา
นี่ไงมาแล้วไม่เห็นร้อนเลย
ระหว่างรอไข่สุกเนี่ยเรามากางเต็นท์กันก่อนดีไหม
อ๋อเออใช่เราต้องกางเต็นท์ด้วยนี่ใช่ไหม
แต่ว่าเจ๊ดูไข่ก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเจ๊ไปกางเต็นท์เลยไปเดี๋ยวมันมีเฝ้าเอง
คุณแม่เฝ้าไข่ต้มส่วนพี่ณัชชากับพ่อพร้อมไปกางเต็นท์ทีมนี้น่าจะรอดครับ
เจ๊ไปกางตรงสนามหญ้าตรงนู้นดีกว่า กว้างดี
ปะ
วันนี้ผมรู้สึกว่าสนุกแล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็น่ากลัวนิดนึงด้วยนะต้องตื่นเต้นมากเลยตอนที่ไปตรวจหอนู่นแหละ
อ่ะพร้อมอันเนี้ยเขาใส่มาแล้ว อ๋อพร้อมอันเนี้ยแบบกางง่าย แค่แบบนี้เองอ่ะพร้อมจับด้านนู้น
อ่ะ เคียงเชิญ เฮ้ยเดี๋ยวนี้เผาลงไปกลางเต็นท์เลยไหม
ดีครับไปกางเต็นท์กันก่อนแล้วปล่อยให้ป๊าป๊าทำอาหารต่อก็ได้ ดูคล่องแคล่วทะมัดทะแมงมากๆเลยนะครับน้องเผาท่าทางจะจำที่ครูปีโป้สอนมาได้เป็นอย่างดี
วุ้นช่วยยกเลย ช่วยยกฝั่งนู้นอ่ะ มันเสียบตรงไหนอ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ
เอาจำไม่ได้ก็ไม่ได้นอนนะครับตายตายตายสองแว่นมีปัญหาอีกแล้ว สัปดาห์หน้ามาเอาใจช่วยพวกเขากันครับว่าจะได้กินข้าวกับอะไรแล้วจะมีเต็นท์นอนกันไหมแล้วอย่าลืมติดตามเบื้องหลังฮาๆและช็อตเด็ดๆอีกมากมายได้ทาง Facebook Fanpage และ YouTube ช่องณัชชา พุฒ พร้อม เภานะครับ
นี่ครับโอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ไม่เคยกินแกงจืดไข่น้ำแบบนี้มาก่อน
ชื่ออะไรบอกชื่อ
ดิฉันชื่อ Snow White ค่ะ
คุณกำลังโทรหาใครอยู่นะคะ
หมอผีครับ
อ๋อหมอผี ไปฉันเองค่ะ